วันนี้วันที่ 10 นะ ดู เหลืออยู่ 2 ก้อนเนาะที่ยังไม่ได้เก็บเพราะเมื่อวานเล็กมากๆ แต่ ก้อนอื่นเก็บไปแล้ว เก็บออกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เก็บไปทำต้มยำกุ้ง แต่มันก็เหลืออีก ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาไปผัดไข่นะ เห็ดนางฟ้าผัดไข่อร่อยเลยแหละ มีโปรตีน มีวิตามินจากเห็ด เขาบอกว่าเป็นแบบ อาหารแบบออร์แกนิกเนาะ ไม่รู้ว่าที่เหลือเนี่ย อีกกี่วันเนาะเขาถึงจะ งอกขึ้นมาใหม่ เคยเลี้ยงมา2รอบแล้วอะ แล้วเราไปไว้ในที่ที่ร้อนเกินไปอะเขาก็ไม่ออกดอกเลยอะ แต่ดูรอบนี้เราเอามาไว้แบบกลางบ้านเลยนะ แบบไม่โดน ไม่ใกล้แดดเลยอะ อุณหภูมิ คงไม่ร้อนมาก